สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งของการแข่งขันหมากฮอสขั้นเทพ ออนไลน์นะครับ กระดานที่หนึ่งช่วงหัวค่ำ วันที่สามสิบนะครับวันนี้เป็นวัน สิ้นเดือนพอดี คืนนี้อ๋อคืนนี้คืนสุดท้ายเลยนะเนี่ย <laughs> ผมลืมคิดไปว่าเออวันนี้คือ คืนสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับการเก็บคะแนนเนาะของ การแข่งขันหมากฮอสขั้นเทพออนไลน์นะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนวันนี้ขึ้นไปมันก็จะเป็น คะแนนก็จะโดน เคลียร์คะแนนใหม่นะครับหลายๆท่านจะแปลกใจนะ ว่าเอ้ยคะแนนหายไปไหน นะคะแนนไม่ได้หายนะครับเพียงแต่ว่าเขาเคลียร์ เคลียร์คะแนนก่อนเนาะว่าให้มันเคลียร์ใหม่ ให้มาเริ่มต้นใหม่นะครับ แต่แต่ละท่านจะได้เริ่มต้นไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าท่านคะแนนทำขึ้นไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย สองพัน ท่านก็อาจจะกลับมาเริ่ม เริ่มใหม่แบบ สูงๆหน่อยอาจจะเริ่มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าใครถึงแค่พัน พันหก พันเจ็ด นะครับ ท่านก็จะกลับมาเริ่มประมาณสักพัน พันสามอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเริ่มต้นไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่า ใครทำขึ้นไปสูงก็จะเริ่มต้นสูงใครทำขึ้นไปต่ำก็จะเริ่มต้น ที่ต่ำกว่านิดหน่อยนะครับส่วนใครที่ทำได้แค่พันสี่ พันห้านะของแต่ละเดือน ก็จะกลับไปเริ่มประมาณพันสองหรือพันเอ็ดนะครับผมเคยเคยนะคือไม่ไม่ได้เล่นนะไม่ค่อยได้เล่น อ้าวอันนี้ อันนี้แทรกกินได้ไหมนี่ สิบเก้า สิบห้าจะไม่ได้เลยเหรอ โดนล่มเหรอ อ๋อเราจะโดนล่มเพราะว่าเขาจะหนีสิบเอ็ดมาสิบหกถ้าเราตามไปอย่างนี้เราจะโดนล่มอลองดูนะครับปล่อยไป สิบเก้า สิบห้าตัดสินใจไปแล้วนะครับสิบเก้า สิบห้า แทรกไป แต่เราจะไม่แทรกแต่เราจะไม่แทรกไปเราจะเดินยี่สิบสอง สิบเจ็ดก่อน เขาคงจะต่อไว้แหละทีนี้เอ้าไม่ต่อนะครับไม่ต่อด้วย เอาละเว้ยงานนี้ อืม ไปครับ โอ้เวลาผมจะหมดผมรู้คิดนาน ลืมไปว่ามัน เป็นช่วงคะแนนเยอะๆแล้วมันวินาทีมันน้อยนะครับ ผมเป็นคนที่เดินเกมช้าซะด้วยนะครับ เอาแล้วทีนี้ ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> คู่แข่งมียื่นให้กิน กินเก้าไปสองนะครับเราไม่ต้องกินตัวนี้ ขอกินฟรีอีกสักตัว ขอกินฟรีอีกสักตัว อ่าจับกินจนได้นะครับ ให้กิน อ่าแม่ฉลาดจริงๆนะครับ สุดยอดแล้วคนนี้ อืม ไล่กิน โอ้เกมแรกก็เจอหินเลยนะครับ เกมแรกก็เจอหินแล้ว เสมอไว้เป็นดีเรา เสมอไว้เป็นดี <laughs> เสมอไว้เป็นดี ขึ้นไป เสมอได้ก็ถือว่าบุญหัวแล้ว เก่งมากครับโอ้ แล้วฉลาดซะด้วยนะแล้วมาจับท้ายสามสอง น่า ฉลาดสุดๆ ขึ้นไปก่อนเอาเสมอก็พอเรา ขึ้นไป อืม ไปนี่นะครับ เราก็เอาเสมอก็พอเสมอเขาไว้ก่อนนะครับ แพ้มาเดี๋ยวแย่อีก <laughs> โอ้เก่งเก่งครับได้แค่เสมอนะครับได้แค่เสมอ สุดยอด นะ คะแนนเขามากกว่าผมเยอะเลยครับ มากกว่าผมเกือบสองร้อยคะแนน โอเคนะครับ ถึงแม่นซะด้วยนะ ถึงแม่นซะด้วย ขึ้นไป ขึ้นไป เปลี่ยนอีปุ่ม เป็นนี้ก่อน อ่าโอ้โห เอาไงดีเว้ยทีนี้ เล่นยากนะครับ ไปครับ คนนี้ไม่ธรรมดาแล้วเจอของจริงแล้วเหรอ ไม่ธรรมดาแน่นอน ไปครับไปเข้ากิน กินกลับไปกลับมา กินกลับไป ก็กินมาทางนี้ก่อนเนาะเขา เขาไม่กินมาทางนู้นแน่นอนนะครับเขากินมาทางนี้ ทีนี้เขาก็กินมาทางนี้อีกทีหนึ่ง เอาไงดีเราทีนี้ ห้ามาเก้าหรือยังไง เอาไปครับห้ามาเก้านี่แหละ คิดนานเดี๋ยวเวลาหมดอีก คิดนานเดี๋ยวเวลาหมด เอาละ ผมไม่ชนะแน่นอนคนนี้เดินลักษณะนี้ผมไม่ชนะ ไม่ชนะแน่นอนนะครับ ขึ้นไป แต่น่าจะได้กินได้เข้าฮอตได้เข้าแน่ๆนะครับ อืมไปกินไป ได้เข้าฮอตได้เข้าแน่ๆแหละแต่ว่าจะ ไม่ชนะหรอก ดูลักษณะการเดินแล้ว เดินเฉียบโพด <laughs> เดินเฉียบเดินเฉียบ ขึ้นไป มาแล้ว หลบมุมนี้ก่อน เอาละ ไปครับ ขึ้นไปครับโอ้โห พอดีมีการแจ้งเตือนทาง ระบบนิดหน่อย ไปครับ ไปครับ กินฮอตครับกินฮอต อ้าวอุดซะแล้วนะครับ ขึ้นไป ต่างคนต่างรู้กันไป เข้าฮอต เขาก็จะมาเข้าฮอตตัวที่สองแหละ ฮอตตัวที่สองนะครับ ขึ้นไป เผื่อได้มีลูกเล่นหน่อย เอ๊ะไม่ยอมมาทางหมายเลขหกเลยเนาะเขารู้ทุกอย่างนะครับ <laughs> ขึ้นไปครับ เขาไม่หลงกลเราง่ายๆเลยนะครับ มานี่ก่อนไล่กิน ไปเข้าฮอตครับ โอ้สองกระดานนี่ยาวนะ <laughs> เอาละต่อแล้วครับ ตัวนี้น่าจะออกเสมอเลยครับ ไปครับ เสมอเลยปานนี้แล้ว นะครับ เสมอไปไหม เสมอไปครับขี้เกียจเดินละ <laughs> เทพเกิน <laughs> เทพเกินมาเนี่ย โอเคครับโอ้โหเริ่มต้นด้วยกัน สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่สามกระดานที่สี่นะครับ กระดานที่สามกระดานที่สี่อ้าวคู่แข่ง ยังไม่เดินนะครับน่าจะยังไม่รู้ตัว ว่าจูนติดแล้ว <laughs> สักครู่นะครับคู่แข่งออนอยู่โอเค ออนอยู่แต่ว่ายังไม่เดินเฉยๆ ไปครับ ไปครับคะแนนสูงเหมือนเดิมครับ คะแนนสูงเหมือนเดิม ไปครับ อืม เอากินครับ โอ้หยิบไม่ติดโทษทีนะครับหยิบไม่ติด ทีนี้ เข้าแต้มเสมอนี่โอ้โหคะแนนคะแนนระดับนี้มีแต่เป้งๆเลยนะครับ มีแต่เป้งๆทั้งนั้นเลยมีแต่สุดยอดเทพเลย นี่ก็จะร่มนะเนาะตามตำแหน่งนะครับตามตำแหน่งที่ซ้อมมา เราก็คงไม่กล้าผีผามหรอกเจอผู้เล่นระดับนี้นะครับ เจอผู้เล่นระดับนี้เราก็ต้องเอาสูตร เอาตำราอิงไว้ก่อนนะครับ ขึ้นไปครับ อืม ขอเสมอเสมอไหม จะขอเสมอเขาจะให้เสมอไหม เอ้เขารู้กันนะครับ นึกว่าแต่จะพาผมเดินอีก <laughs> ขี้เกียจเดินไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจเดินนะครับ เอาเสมอสามกระดานแล้วนะครับเสมอสามกระดานเลย เสมอสามกระดาน เป็นซีอุยซะหน่อยนี่เสี่ยงไปเลยดีกว่าถ้ามาตรฐานก็คงเสมอเขาอีกเพราะคงเข้าอีหลอบเดิมนะครับ ก็เลยตัดสินใจเป็นซีอุย เป็นซีอุยนะครับ แพ้ก็แพ้ไปนะครับไม่เป็นไร นี่เดินเป๊ะเป๊ะทุกก้าวเลยนะเนี่ย เป๊ะทุกก้าว เดินซีอุยนะครับวันนี้ เลือกที่จะเดินซีอุย <laughs> มาแล้วนี่เกมที่สี่แล้วนะครับนี่เกมที่สี่แล้ว วันนี้ยังไม่เห็นคำว่าชนะเลย <laughs> ผู้ใส่ที่มีแต่แพ้แล้วมั้งวันนี้ไม่มีชนะมีแต่เสมอกับแพ้ ต่อไปครับ ขึ้นไป เสมอพูดถึงเสมอก็ได้แนวทางนะ เดี๋ยวจะตั้งชื่อว่าแนวทางเสมอดีกว่า <laughs> วันนี้มีแต่เสมออย่างเดียวเลย ใส่ตั้งตั้งชื่อพาดหัวว่าแนวทางเสมอแล้ว ไม่เห็นคำว่าชนะเลยวันนี้ โอเคนะครับ สี่เกมรวดแนวทางเสมอ <laughs> เดี๋ยวจะเล่นหกเกมนี้จะเสมออีกแน่ๆเลยผมว่า ขึ้นไปครับ เขากินด้วย อืม ขึ้นไป ไปครับ ไปครับ โอ้ย <laughs> ไปอย่างเดียวเลย มาครับ เสมอดีกว่า ไม่ไหวเนาะ ขอเสมอครับ แหม โอ้ เสมอกันสี่กระดานเลย <laughs> สวัสดีครับ มาพบกับกระดานที่ห้าที่หกครับ สี่กระดานที่ผ่านมาเสมออย่างเดียว หวังว่าท่านผู้ชมคงจะไม่เสียอารมณ์นะครับ <laughs> ไม่เสียอารมณ์และไม่อารมณ์เสียเนาะ คนนี้น่าจะเดินกองโจรหรือเปล่า น่าจะเดินกองโจร นั่นไง เดินกองโจรให้เราจริงด้วยนะครับ เดินกองโจรให้เราจริงด้วย เข้ามุมไหม เข้ามุมแล้วครับ เข้ามุมแล้ว ผมพยายามจะเดินสามเหลี่ยมใหญ่ปะทะกองโจรเขานะครับ <laughs> คู่แข่งยังงงๆอยู่ว่าผมจะเดินอะไร มาแล้วนะครับ ไปแล้ว เขาคงตั้งเป็นสามเอ็ดยี่สิบเจ็ด เพื่อยิงสามผม ผมเสมอมาสี่กระดานรวดนะครับ มาดูว่าสองกระดานสุดท้ายของวิดีโอชุดนี้ผมจะชนะไหมนะครับ มาดูกัน เอาละคู่แข่งคิดนานเลย สิบเก้า วิ เอ้า ไม่ ไม่ยิงด้วยนะครับ ไม่ยิงด้วย เจ็ดสิบเอ็ด ดีกว่า ตั้งเป็นสามเหลี่ยมนี่แหละดีแล้วครับ ผมตั้งใจเดินเป็นสามเหลี่ยมใหญ่ เอาไว้รับโจรก่อนโดยเฉพาะนะครับ ไว้รับโจรก่อนโดยเฉพาะ ตัวนี้ก็เป็น สิบสี่ สิบเจ็ด ไปนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่ห้าเนาะ โอ้ยอย่าหมดเวลาเด้อจานเอ๋ยเดินหน่อย ผมเสียดายมากเลยถ้าท่านหมดเวลา แล้วมาแพ้ผม คือท่านผู้ชมจะไม่เห็นแนวทางไม่ใช่อะไรหรอก อย่ามาแพ้เพราะเวลาหมดนะครับ <laughs> พูดตาย อย่ามาแพ้เพราะเวลาหมดนะครับไม่เอา ไม่ดีไม่ดี จอแกกระพริบแพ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 บแล้วนะครับ มันต่ำกว่าสิบวิไง มันต่ำกว่าสิบวิ ทีนี้แกแกเร่งแล้วแกเร่งการเดินแล้ว แกเร่งการเดินนะครับ เอออย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อยยี่สิบสี่ยี่สิบห้าวิแกเร่งมาแล้ว นี่แหละจังหวะที่แกคิดนานๆนี่แหละ เสียววาบเลย แต่ผมหลุดเข้าฮอตแล้วแหละทีนี้สบายใจแล้วเอาแล้วแกปล่อยไปถึงเก้าวิแปดวิอีกแล้ว <laughs> ผมเลยลุ้นแกนะครับ ไม่ให้ไม่อยากให้แกเวลาหมด เอาแล้วเดินจานเดินเดิน หกห้าสี่โอ้ยเสียวเสียวแทนนะครับ เดินเดินตัวไหนก็เดิน อย่าแพ้เพราะเวลาหมดไม่เอา นานโอ้ยเอาแล้วเลือกมีช้อยให้เลือก มีช้อยให้เลือกก็ต้องกินไปทางนี้นะครับผมไม่กินทางนู้นแล้วเพราะเขาจะเข้าฮอตเนาะ เขาจะเข้ากินเรา เอาละทีนี้เขา ไม่หนีตัวนี้นะครับเขาเข้าฮอตกินแน่ๆเลย เขาฮอตกินเราแล้วก็ หลบก่อนไม่ให้กินแค่นั้นแหละครับ แต่เขาเสียเปรียบเราเลยแหละเขาน้อยกว่านะครับเขาน้อยกว่า จับนี่นะครับ จับตรงกลางไหมหมายเลขสิบ น่าจับหมายเลขสิบนะครับ แล้วก็สิบห้าไปยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปด เขาก็กินมานี่แล้วเขาก็ออกไม่ได้นะครับ เราก็เตรียมค่าฮอตแค่นั้นเอง เขาหลงกลนะครับ เขาก็เดินได้ตัวเดียว คือหมายเลขสามสิบไปยี่สิบหกเราก็ค่าฮอตซะ กินสองจ้อย อันนี้แพ้จริงนะครับ ต่อให้เขาไม่เดินก็รู้อยู่แล้วเนาะนะครับ นะครับโอเคนี่ก็จะแพ้ไปโอ้ชนะสักทีวันนี้เพิ่งมาชนะกระดานที่ห้านะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ เดินซีอุยดูสิ งั้นเป็นสามเหลี่ยมดีกว่า <laughs> ถ้าขึ้นมามุมนี้ก็ขึ้นเป็นสามเหลี่ยม โอ้ คนนี้ถนัดโจร อ๋อ โจรทั้งโจรก่อนโจรหลังเลย ทั้งโจรก่อนโจรหลังนะครับ ถนัดโจรถนัดโจร ดูออกแล้วครับทีนี้ คนที่ถนัดโจร ออกแล้ว ไปก่อนนึก สองใจเอ้ย น่าจะเดินสามเอ็ดยี่สิบเจ็ด เอาแล้วทีนี้ ไปครับ บุกเลย หนึ่งมาห้า เข้าทางเราเลยนะ หนึ่งมาห้า หนึ่งมาห้า กินฟรี อ่า เขาไม่กินเพราะว่าเราจะต่อเข้าฮอตเนาะ ขึ้นไป เอาละครับ กระดานสุดท้ายนะครับ กระดานนี้กระดานที่หกนะครับ โอ้ จะใช้เวลา โอ้ คู่แข่งจะหมดเวลาครับ เอาอีกแล้ว อย่าแพ้ผมเพราะหมดเวลาท่าน ขอร้องเถอะ ไปครับ แต่เกมที่แล้วแกก็ไม่หมดนะ แกก็อย่างนี้แหละ <laughs> แกก็เดินมาเรื่อยๆอยู่ แกก็ถึงว่าจะกระพริบได้แต่แกก็เดินนะ ปั๊บปั๊บปั๊บ แกปล่อยให้ประมาณสามวิสองวิ แกถึงเดินแล้วเสียวแทนนะ สามวิสองวิสามวิสองวินะครับ ถ้าเรา ยี่สิบสอง สิบเจ็ด กินลงมานี่ แล้วก็สามสองไปยี่สิบเจ็ด ให้เขากินไปนู่นเนาะ สวยงามนะครับ โอเค เกมที่สวยงาม ไปนี่ครับ โอเคครับ กิน ต่อ เอาละทีนี้จะเอาอยู่ไหม <laughs> สามต่อสอง เราสองนะ เอาละทีนี้ บับเขาให้ เข้ามุมก่อน บีบให้เขาเหลือผู้เล่นอยู่สองตัว อ่าเขาเหลือผู้เล่นอยู่สองตัว เพราะว่าตัวหนึ่งเขาเดินไม่ได้เขาถ้าเขาเดินเราเราจะเข้าฮอตได้ใช่ไหมล่ะ เราบีบให้เขาเหลือผู้เล่นอยู่สองตัว หนึ่งฮอตกักสองเนี่ยมันพอพอที่จะเป็นไปได้ แต่กักสามไม่ไหว ตัวสุดท้ายเนี่ยเขาไม่เดินแล้วแหละ หมายเลขหนึ่งตัดออกไปได้เลย เขาเดินถ้าเขาเดินก็คือแพ้ เพราะเราจะเข้าฮอตตัวที่สองได้ ทีนี้เขาก็จะกลายเป็นว่าเขาก็จะมีผู้เล่นอยู่แค่ สองตัวดักหน้าเลย ให้กินสองก็ยังชนะอยู่ดีนะครับ ตัวนี้เราชนะนะครับ โอเคนะครับ ดูคู่แข่งจะเดินไหม น่าจะปล่อยให้เวลาหมด โอเคเราชนะไปนะครับ โอเคครับ